ลง Hyper OS 2.0 Android 14 บน Redmi Note 8 Pro โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการลงตัวของ Hyper OS 2.0 ที่เป็น Android เวอร์ชัน14 บน Redmi Note 8 Pro อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับผมว่าตัวมือถือ Redmi Note 8 Pro เนี่ยก็ออกมาค่อนข้างจะพักใหญ่แล้วเนาะตั้งแต่ประมาณปี 2019 ถึง 2020 นะผมจำปีไม่ได้นะครับผมแต่จำได้ประมาณนี้ ซึ่งตัวโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน9.0 นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยได้รับการอัปเดตนะครับผมเป็น Android เวอร์ชันที่ 11 นะฮะ ขออนุญาตเบาแสงนะครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ได้รับการอัปเดตเป็น Android เวอร์ชันที่ 11 นะฮะ ต่อให้เราจะลงตัวของ MIUI ที่เป็น mod หรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันของ Global ที่มี Google Play Store ด้วยเนี่ยมันจะเป็น Android เวอร์ชันที่ 11 นะครับผม แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยไปลงในส่วนของ Pure Android ที่เป็นของ Pixel หรือเป็นของค่ายอื่นๆเนี่ย อันนี้จะสามารถเป็น Android เวอร์ชัน14 15 ได้ตามปกตินะ แต่ถ้าเกิดเป็น MIUI เนี่ยส่วนใหญ่นะครับผม ต้องขอย้ำว่าส่วนใหญ่นะผมจะเป็น Android เวอร์ชันที่ 11 นะฮะ อย่างอันนี้ก็เป็น MIUI Mod นะครับผมก็เป็น Android เวอร์ชันที่ 11 เหมือนกันนะ วันนี้ผมเลยจะมาสอนวิธีการลงตัวของ Hyper OS 2.0 ที่เป็น Android เวอร์ชัน14 นะครับผม เพราะว่า ROM Pure อ่ะหลายคนอาจจะไม่ชอบนะ เนื่องจากว่าฟีเจอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเท่าไหร่นะมันโล่งเกินไปนั่นแหละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยอันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับผมว่าการลงครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นต้องปลดล็อก bootloader ก่อนแล้วก็ลงตัวของ TWRP ก่อนนะครับผมแล้วก็คำเตือนอีกนิดนึงนะหากใครที่ต้องการจะลง ROM ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการ repartition ในส่วนของ System นะครับผมจากปกติเนี่ยพื้นที่ System ของตัว Redmi Note 8 Pro เนี่ยมันจะกินอยู่ที่ประมาณ 10 กิกนะเมื่อเรา repartition ใหม่ที่ผมจะทำการแฟดไปเนี่ยมันจะกินพื้นที่ของ System เพิ่มเป็น 20 กิกนะครับผมทำให้พื้นที่ใช้งานเนี่ยจะหายไป 20 กิกนะถ้าเกิดสมมติความจุของเพื่อนๆเนี่ยมี 64 กิกเนี่ยก็อาจจะเหลือใช้งานแค่ 40 กว่ากิกนะครับผมประมาณนี้เนาะไม่เข้าใจกันดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งไฟล์ทั้งหมดเนี่ยผมก็ได้มาจากช่องฝรั่งอีกทีนะเดี๋ยวจะทิ้งเครดิตเขาไว้นะครับผมแล้วก็จะทิ้งลิงก์ไฟล์ไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เข้าตัวของ Recovery Mode ที่เป็นตัวของ TWRP กันก่อนนะฮะโอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้าหน้าตัวของ TWRP มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการเข้าไปที่เมนู wipe นะครับผมแล้วก็ทำการล้างเครื่องก่อนอย่างแรกเลยเนาะเพื่อเตรียมความพร้อมในการติดตั้งตัวของ ROM นะครับผมใครมีข้อมูลสำคัญก็สำรองข้อมูลก่อนทำการล้างด้วยนะฮะอันนี้ก็เตือนไว้นิดนึงนะครับผมเผื่อใครไม่รู้เนาะจากนั้นนะครับผมให้เราเข้ามาที่เมนูเมาส์นะฮะแล้วก็ทำการติ๊กตัวของ Data ออกนะครับผมแล้วก็เสียบสาย USB ได้เลยนะกับคอมพิวเตอร์นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ติ๊กถูกที่เมนู Data นะครับผมมันก็จะขึ้นไดร์บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมแบบนี้เลยนะฮะให้เรานะครับผมเข้าไปที่ไดร์ของคอมพิวเตอร์เรานะครับผมแล้วก็เข้าไปที่แฟ้มตัวของ ROM นะครับผมในแฟ้มของ ROM เนี่ยมันก็จะมีไฟล์อยู่ประมาณนี้เนาะที่ผมให้โหลดไว้ด้านล่างคลิปอะให้เรานะผมทำการ Copy ตัวของ TWRP ไปนะครับผมตัวนี้กด Copy มาเลยแบบนี้นะครับผม จริงๆ Copy ทั้งหมดเลยก็ได้นะ แต่อันนี้ผมเอาแค่ไฟล์ที่จำเป็นนะครับผมแล้วก็ extension file นะครับผม โอเค Copy มาวางเลยแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ตัวของ ROM นะครับผม ก็จะมีใช้งานอยู่แค่ 3 อันนี้นะฮะ ผมไม่ชัวร์มันก๊อปได้หรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าเหมือนตัว TWRP ตัวนี้มันมีปัญหานะฮะ ในเรื่องของการก๊อปไฟล์ใหญ่ๆเนาะ ต้องไปลงอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำการแฟดอะไรที่มันแฟดได้ก่อนนะครับผม โอเค อย่างแรกเนี่ยผมจะมาแฟดตัวของ TWRP เวอร์ชัน3.6 ก่อนเนาะ ซึ่งผมใช้ 3.6 อยู่แล้วว่าแต่มันมีมาให้อ่ะ มันก็แฟดของเขาดีกว่านะครับผม โอเค ก็เลือกไปที่ TWRP แล้วก็แฟดตัวของ 3.6 Dark ตัวนี้นะครับผม กดแฟดไปเลยนะฮะ หลังจากแฟดเสร็จนะครับผมให้เรามา wipe อีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งที่เราจะ wipe เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับผม ผมจะเว้นตัวของ Data กับตัวของ Internal Storage ไว้นะครับผม เดี๋ยวมันจะบั๊กนะฮะ หลังจากที่เราทำการ wipe เสร็จอะกดเข้าไปที่เมนู Reboot ได้เลยนะครับผม แล้วก็เลือกในส่วนของ Recovery นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ Repatriation ของ System นะครับผม ซึ่งมันก็จะมีไฟล์อยู่นะฮะ ให้เรากลับมานะครับผม หน้านี้มันจะมีตัวของ extension file เห็นปะของเพื่อนๆเนี่ยความจุเท่าไหร่ก็เลือกตามนั้นไปเลยนะ มันจะมีตั้งแต่ 64 กิก 128 256 นะครับผมเลือกให้ตรงนะตรงเนี้ย ของผมจะเป็น 64 กิกนะครับผมก็เลือกไปนะ 64 กิกตรงนี้นะครับผม กดไปเลยนะครับผมแบบนี้ แล้วก็ทำการแฟดได้เลยนะครับผม หลังจากแฟดเสร็จนะครับผมให้เราทำการ wipe อีกรอบหนึ่งนะ wipe เหมือนเดิมนะครับผม เว้นตัวของ Data กับตัวของ Internal Storage ไว้นะฮะ wipe แบบนี้เลยนะครับผม หลังจาก wipe เสร็จนะฮะให้เราทำการติดตั้งตัวของ TWRP อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือตัวของ 3.7 นะครับผมตัวนี้ ติดตั้งไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เราทำการ reboot ไปที่ตัวของ Recovery นะครับผมตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการติดตั้ง ROM แล้วนะครับผมเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะโอเคนะผมตอนนี้ก็อยู่ในหน้าของ TWRP เวอร์ชัน3.7 แล้วนะครับผม ผมก็จะทำการ Copy ไฟล์ ROM นะผมมาไว้ใน internal storage นะฮะ ก็ Copy มาเลยนะครับผมตรงนี้ ก็รอนานนิดนึงนะตรงเนี้ย คือเราไม่สามารถก๊อปผ่านตัวของ TWRP เวอร์ชัน3.6 ได้นะ มันจะ error นะครับผม แนะนำว่าให้ก๊อปผ่านตัว TWRP ตัวนี้นะฮะ ผมขอตัดภาพไปตอนที่มัน Copy เสร็จแล้วดีกว่านะครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็แค่รออย่างเดียวอะ่ะ มันก็ไม่มีอะไรนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ Copy ไฟล์มาไว้ในมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการแฟดแล้วนะครับผม ซึ่งการแฟดเนี่ยก็ทำได้แบบปกติเลยนะ ก็กดเข้าไปที่ install เลยนะครับผม แล้วก็เลือกไปในส่วนของ ROM เลยนะครับผม แล้วก็แฟดอันนี้ปกติเลยเนาะ ซึ่งหลายคนน่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วเนาะวิธีเนี้ยไม่ได้ยากนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้มันก็ได้ทำการแฟลชเสร็จแล้วนะซึ่งหลังจากแฟลชเสร็จเนี่ยเราอย่าเพิ่งไป reboot นะครับผมให้เรากดปุ่ม Home ก่อนเนาะแล้วก็เข้าไปที่เมนู Wipe นะครับผมแล้วก็ทำการล้างข้อมูลก่อนนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม หลังจากที่ล้างข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับผมให้เรากลับมาตรงนี้ก่อนนะฮะเนี่ยตรงนี้เข้าไปที่เมนู Advanced Wipe ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกไปในส่วนของ Data นะครับผมตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปที่ Repair or Change File System ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกไปในส่วนของ Change File System นะครับผมแล้วก็เลือกไปในส่วนของ F2FS ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทำการสวิตช์เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนค่าที่เก็บข้อมูลนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ทำการ Reboot System ได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ถอดสาย USB ได้เลยนะฮะไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับผมการบูตครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะนานนิดนึงนะฮะ โอเคครับตอนนี้เครื่องก็เปิดติดแล้วเนาะเราก็ทำการ setup ค่าเครื่องอะไรตามปกติได้เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า ROM ตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะฮะจะมีแค่จีนกับอังกฤษนะครับผมแล้วก็ภาษาอื่นๆอีกนิดหน่อยนะฮะ ก็จะเลือกใช้เป็นอังกฤษแล้วกันนะครับผมโอเคนะผมก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะเห็นปะทุกคน ตรงนี้จะหน่วงหน่อยนะเพราะมันครั้งแรกอะ่ะมันเพิ่งเปิดเครื่องมาครั้งแรกขอเบาแสงหน่อยประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็เป็น Android เวอร์ชัน14 นะแต่เข้าให้ดูนะครับผม เห็นปะทุกคนเป็น Android เวอร์ชันที่ 14 นะผมนี่Android 14 แล้วนะครับผม แล้วก็อยู่ใน ROM ที่แบบว่าเป็น ROM ในเครือของ MIUI ก็คือตัว HyperOS ด้วยนะครับผมก็มีลูกเล่นนู่นนี่นั่นนะฮะให้ใช้งานกัน ซึ่งอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะมันอาจจะมีบั๊กอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวของ Gallery นะครับผมซึ่ง Gallery ไม่สามารถเข้าได้วิธีแก้ก็ไปโหลดแอป Gallery นอกมานะครับผมแล้วก็ติดตั้งนะที่เป็นเวอร์ชันใหม่กว่านี้มันก็สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับผมอันนี้แจ้งไว้นิดนึงนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับทุกคนก็น่าจะเป็นในเรื่องของRAM extension นะผม เหมือนมันจะอยู่แถวๆนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมนี่ memory extension เนี่ยมันจะเสริมให้เราไว้2กิกเนี่ยให้เราไปปิดนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเปิดไว้เนี่ยมันจะทำเครื่องหน่วงนะฮะ มันก็จะรีบูต1รอบนะครับผมโอเคอันนี้ก็เปิดเครื่องมาก็ปกติเลยนะครับผมหลายคนเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยพี่แล้ว Play Store มันอยู่ตรงไหนซึ่งตัว Play Store เนี่ยเราต้องไปโหลดในตัวของ Get App ตรงนี้นะครับผมเมื่อเราเข้ามาเนี่ยแล้วก็พิมพ์ค้นหาไปได้เลยนะตรงนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปเปลี่ยนคีย์บอร์ดกันด้วยนะเพราะมันเป็นคีย์บอร์ดจีนนะครับผม อนุญาตไปนะผม เราต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนนะเป็นอังกฤษแบบโปรนะครับผม Google นี่เห็นปะทุกคนมี Google Play Store นะฮะ ให้เราทำการกดอัปเดตไปแบบนี้นะครับผม รอนะครับผมตรงนี้ ผมว่ามันสว่างไปปะ พออยู่ตรงสีขาวมันสว่างมาก ให้เราทำการอัปเดตตัวของ Google Play Store ไปนะฮะ แบบนี้เลย พวกแอปธนาคารนี่อันนี้ผมไม่ได้ลองนะ แต่ให้ตีไปว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันเป็น ROM ที่แบบ ROM จีนเอามาโมอีกทีนึงนะฮะ ซึ่งเมื่อเรากลับมาหน้าแรกเนี่ยก็จะเห็น Google Play Store ตรงนี้นะผมเมื่อกดเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นหน้าล็อกอินแบบนี้นะผมก็ sign in ไปนะ ซึ่งมันก็จะเป็นบริการ Google Play ปกติเลยเว้ย สามารถล็อกอินได้ผ่านบัญชี Google ตามปกติเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการมาลงตัวของ HyperOS 2.0 บน Redmi Note 8 Pro เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้ล่างคลิปนะสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับทุกคน